เพื่อนที่เขาอยู่น่ะเป็นบ้าน
เออแม่
นี่ไอ้เคยคิดได้ว่าสิเอาอันนี้ไปลวกกินว่าเข้าไปเฮ็ดน้ำซับได้ไงบ้านเฮาน่ะ แต่ว่าลวกกินมันเพราะมันขมบ่ เออ อันนี้เองนี่คือเครื่องเฮ็ดน้ำอ้าว ในใจนี่สิหยุดหยังก็ดอกเบี้ย จันทร์เขาก็หยุดอังคารเขาก็หยุด เขาก็มาอยู่กันมาเนาะเขาก็เสียแบบตอนโรงเรียนเขามาอยู่ใกล้บ้าน เออกลับไปกันแล้วทำงานแต่ก่อน
อ๋อ
น้อย เอาแม่พ่อเพิ่นก็บ่ยอมกินแม่ก็เลยว่าเอาแม่ย่าก็ได้200มื้ออื่นพอดีแล้วแม่เลยว่า มันสิแบ่งไว้ให้มันจะครึ่งนึงหรอกหักครึ่งนึง บ่ต้องดอกแม่เลยว่าจั่งมันสิเสียลูกหลาแม่เลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็บอกว่า มันยามเพิ่นนั่น แม่ก็เลย อุ้ยเบิ่งดู
ดอก
เรียนพาไปทางนู้นพี่หน่อย
โอ้
เป็นเลาะทะเล
โอ้
อ่า
นี่ก็เริ่มแล้วเหลืองเกินไปซะแล้วเกินไปอีหลีงาม
แม่บ่เอาอันเสียให้แม่ย่าก่อนนะ แม่อีกอย่างแม่ย่า ไป แม่ย่า ถ้าน้ำแล้วกิน ที่ได้ไป แม่ย่า เฮ็ด คืออะไรไม่เฮ็ดเฮ็ด มันก็กินของเฮามันก็ เอาจักหน่อยก็ดี
แล้วแต่สิเปิดเอาโลด
มาเรียนบ่ จำบ่ได้ อันนั้นเพื่อนร่วมงานนำ คนอีนางหนึ่งคนไทยมาอยู่นั่น เฮ้ยทำไมมันกินทำไมขี้เกียจจะตำมัน เวลามันทำมันมาเนี่ยเรามันกองอ้าเนี่ยอยู่ของคนอื่นเฮาเด้ อันนี้เฮาเอง กินแล้วเนี่ยมันออกของมันมาก็มันงานยังอยู่ขาย เพราะว่าไอ้บ่ได้ตากแห้งเนาะ เพราะว่าไอ้ก็เลยไปกิน อันนี้ ก็เลยว่าเธอแม่เธอซิมบ่ที่แม่แกง คนเฮาเอา ซิมแล้วคันบ่มักก็ต้องแสดงกิริยาว่า มักอยู่แต่ว่าฉันบ่มักปานใดมันไปอันนี้ก็วิจารณ์แม่นบ่ เฮ้ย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 เอ้า ก็เลยเอะเลยเอ้า เขาซื่อๆเนาะมึง มันโอ๊ยเว้ยขี้เกียจแหม แต่คนแรกเฮ้ยสินะ ก็เลยว่า มักเลย แม่ น้องคนไทยคนหนึ่งมันไปฝึก
นี่ เออ
เนี่ยไอ้นี่แหละพี่หน่อย
เออ ข้อมูลใหญ่เนาะ
หน่อย และทีนี้บริษัทเก่าอ่ะ
เออ
เขาไปบ่รอดไง แล้วทำอยู่นี่22
โอ้
ปี แล้วบริษัทเก่าอ่ะมันไปบ่รอดบ่รอดก็เลยอ่ะ กะเออแต่พิเศษแล้วก็เลยมาซื้อ เบิดเลยนี่ค่ะ
เออ โอ้ซ้อมอยู่นี่ติ
ซ่อมอยู่นี่
มาสร้างว่าคือดีแท้
แล้วบริษัท
อู้มารวยแต่พะยังนี่แหม
อันรวยได้เขารวยมาตั้งแต่ต้นไงเพราะเขาเป็นคนนั้นเป็นเจ้าของแล้วก็มาอัน
โอ้
เพราะเขาเป็นเจ้าของที่ว่าบริษัทอันรถอ่ะ
อืม
มาแล้วเราเขาก็ตกแต่ที่เขาอ่ะเขาใส่
ทะเล ทะเลจ้ะทะเลกว้างอีหลี ทะเลนี่ติดไปฮอดขั้วโลกเหนือพุ่นเดะนี่ เดี๋ยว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  หอยหยังหอยอะ เขาเอิ้นว่าหยังน้อหอยแมงภู่เขาเอิ้นบ้านเรา